สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA gamer กิติวาเจ้าเก่าอะครับผม
เย
วัน้ นี้ผมจะมาเดินงานภูเขาทองนะ หลังจากที่มันไม่จัดมาแล้ว 4 ปีนะล่าสุดก็ปี 2019 มากับแอดมินยูกินะครับ ซึ่งแอดมินยูกินะก็มาครั้งแรก ไม่เคยมาเลยนะจ๊ะ
ไม่เคย แต่ว่าเป็นคนกรุงเทพนะ
ของกรุงเทพแต่ไม่เคยมางานภูเขาทอง พี่ก็มาแค่ไม่กี่ปีเนี่ยมาครั้งล่าสุดก็ปี 2019 แล้วก็ติดโควิดนะปิดเลยยาวๆ4ปี ไปเรามาดูกันบรรยากาศในงานกันดีกว่า มาถึงหมู่งานภูเขาทองแล้ว โอ้ สวยใสอลังการครับผม วันนี้เราจะมากินในงบเท่าไหร่ดี ห้าร้อยบาท พอละไม่มีตังค์
ไม่เกิน ไม่เกินหรอก
ไม่เกินจริงป่ะ
จริง เขามีฉายจอ LED ตรงนั้นด้วยนะเห็นไหม
เออ มีฉายจองบนด้วยนะ
เท่มากดูทุกคนดู
โอ้
นี่
นมโคตรเหนียว มีแครกเกอร์ด้วย
ใช่
อืม
มันจะเป็นหน้าตาเป็นหนีทุกคน แบบเป็นเหนียวเหนียวๆข้างบน
ท็อปปิ้งได้หนึ่งอย่างครับเอาอะไรดีครับ
เขาจะมีท็อปปิ้งให้เลือกด้วยนะทุกคน สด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 ๆจากองค์แล้วเขาก็จะราดข้างบนออบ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 ขอบคุณค่ะ แล้วก็ต้องโคเลโคเลทุกคนโคเลโคเลให้มันเข้ากัน น่ากินนะ
เลือกท็อปปิ้งหนึ่งอย่าง
เหมือนมันไม่เข้าเนื้ออะ มันโกโก้รสชาติเหมือนโกโก้เลย
อะไรอ่ะ โดนัทกุ้งเหรอ
ใช่
เมื่อกี้หนูจะกินอะไร
เอาด้วยเอาด้วยโดนัทกุ้ง
โดนัทจุ้งโดนัทจุ้ง
เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่คะ
ต้องนับกัน
เจ็ดสิบ
ชิ้นละเจ็ดบาทสามอันยี่สิบ
อืมประกอบ
ไส้กรอกนะ
น่ากรอบเลย
แล้วข้าวมันกุ้งอ่ะอันละสิบบาทอ่ะ
ใช่เขาออกจากเตาเมื่อกี้เลยทุกคนดูโหมีควันด้วย
อันละสิบบาทข้าวมันกุ้ง
ร้อนนะ เป็นไง เป็นยังไง
อืม
เป็นยังไง
ร้อน
รีวิว ไม่รสชาติสิรสชาติ
ข้าวมันกุ้ง สมราคา
ทุกคนร้านนี้น่ากินมากเลย
เห็ดย่างไต้หวัน เห็ดย่างหม่าล่าสาหร่ายเอาอะไรดี
ก็คือเหมือนเราเลือกท็อปปิ้งได้ทุกคน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกล่องนี้จะเสิร์ฟให้เป็นหม่าล่ากับ original นะคะทานเผ็ดได้ไหมคะ ที่ร้านทำหม่าล่าเองรสชาติจะจัดค่ะ
น่ากินมาก อันนี้หมาล่ากับอะไรนะ
หม่าล่ากับ original ค่ะ
ผมไปเอาเป็นอันนี้ก็ได้ครับ
สิบบาทเลยค่ะ ร้อนๆเลยจ้ะแวะกันก่อนได้จ้า
โอเคได้มาแล้วเห็ด เห็ดย่างไต้หวัน
อยากกินน่าเลยน่ากินนะทุกคน
อันนี้เป็นหม่าล่ากับเอ่อ original เขาบอกหม่าล่าน่าจะเผ็ด
original ลอง original ก่อนดั้งเดิม มันจะเหมือนแบบเทอริยากิอะ
อ๋อ
ทำเทอริยากิแบบประมาณเนี้ย
เฮ้ยหม่าล่าเผ็ดเผ็ดอร่อยอะ อือหือไงเผ็ดไหม
เผ็ด
อันนี้เป็นรสแกงกะหรี่กับรสกระเทียมนะ ผมไม่รู้ว่าไหนแกงกะหรี่ไหนกระเทียมนะ อันนี้น่าจะรสแกงกะหรี่ ผมว่าเห็ดมันนุ่มหวานอร่อยลองฟังรสกระเทียมดีกว่า
อืม
อืมหอมมาก ลองแอดมินยูกินะลองกินดิถ้าแอดมินยูกินะไม่ชอบกระเทียมคิดว่ากินได้ไหมคนไม่ชอบกระเทียมกินได้ไหม ได้เนาะแต่บอกเลยว่าพี่ชอบกระเทียม พี่ชอบมาก
โอเคเลเวอร์วันนี้
อืมโหอร่อยอะ
นอกจากอร่อยจริงอะ
ถ้าเกิดเรากิน mix กันอะมาล่ากระเทียม
กินคนเดียวหมดเลยปะเนี่ย
อร่อยมาก อันนี้กินอะไรอะ พิซซ่า
พิซซ่าแต่เราอยากกินแบบนิดหน่อย แบบกินพอ
อืม
หายอยาก
Okay.
พิซซ่าสิบบาท
ใช่
พิซซ่ามินิ พิซซ่ามินิสิบบาท ซึ่งเขาจะใช้แป้งแบบว่าบางๆ
อ่ะบ้า
นะครับ อันนี้มีข้าวโพด มีไส้กรอก มีปูอัดงั้นพี่จะกินข้าวโพด
เอาเลยคำเดียวเลยเหรอ
อยากรู้ว่าเป็นไง
เป็นไง
อืม
พิซซ่าไหม
พิซซ่าเดี๋ยวนะต้องบอกเราให้เด็กๆกิน
เนาะแบบพอแบบถือพอดีพอดีมืออะ
ใช่ ถือพอดีมือเป็นแป้งๆนี่ข้าวโพดนะขอลองปวด
ขอครึ่งนึงขอครึ่งนึง
อืมแม่
อืมอร่อย
เฮ้ย เจอร้านนี้ ร้านอะไร
อยากกินปลาหมึก
โอ้
เราได้กินปลาหมึกก็พอใจแล้ว นี่ไงเขามีเทียบด้วย
นี่เหรอ
ไซส์ M กับไซส์ L
ไซส์ L ดิ
ใช่ไหมล่ะ ไซส์ M มันจะไปอิ่มอะไรล่ะ
เออ ต้องเอาไซส์ L แล้วอย่างเงี้ย
ว้าวเขาหั่นมาให้แล้วนะทุกคน
พี่จังเป็นไงบ้าง
อืม อืมเด้งแบบขึ้นควัน อืม
ถูกใจคนกินหมึก
ซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำอืม
โหอร่อยอะ น้ำจิ้มมันเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆ
ใช่
อื้อหือสงสัยว่างบห้าร้อยจะไม่พอนะ ต้องเกินห้าร้อยแล้วล่ะ
ซื้ออีกได้ปะ
ฮะ
ซื้อเพิ่มได้ไหม
โอ้โห ตอนนี้เรามีสมาชิกเพิ่มฮะ จริงไงจริงฮะจริงซูนูฮูนะครับ น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวมะพร้าวน้ำสดปั่น
เอาปั่นค่ะ
ใส่นมแก้วเดียวนะครับ
ค่ะ
นมแก้วหนึ่งครับ
นี่มีแบบหิ้ว
ใช่ เป็นแบบว่ารักโลกด้วยนะ
หิ้ว
เอาไหม
ฮะ
เอาไหมหรือเอากินกับหนู
เอาแตงโมปั่นด้วยดีกว่าไหนได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
มะพร้าวนมสดปั่นอันนี้ของผม แตงโมปั่นแอบแวะเข้ามาร้านขาหมู ขาหมูบวกไส้
แล้วขาหมูกับคากิมันต่างยังไง
คากี่เป็นเท้าเป็นเท้าหมู
อ๋อ
คาจักเป็นข้อ นี่ ขอจริงนี่เนื้อล้วนเหรอ เออ ไข่ฉ่ำๆนี่อะไรเนื้อหนัง
เนื้อหนัง
ของผมนี่ เนื้อหนังไข่ไส้ ไข่ฉ่ำๆมะตูมมะตูมอ่าลองดู อันนี้เนื้ออันนี้เนื้อหนังนะหนังเลย ขาหมูเจ้าดัง อร่อยแซ่บๆมันแรงทอด นี่ เอาอะไร
ทอดแห้งๆทอดใหม่ตัด
เอาด้วงนั่น
นี้เลยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ถ้วยละห้าสิบนะคะอย่างอื่นยี่สิบหมดเลย
อันนี้ห้าสิบ
อ่ามาเราซื้ออะไรนะด้วงมะพร้าว
ตวงมะพร้าว
ไหน
ตัวเป่งๆ
แสนอร่อย เอาก่อนเลย
น่ากินมาก คือเคยกินของที่ญี่ปุ่นที่ไทยทำไปอบแห้ง ซึ่งไม่อร่อยเลยอันนั้นเหม็นหืนมาก แต่อันนี้น่ากินมากดู
สดๆร้อน
เป่งๆเฮ้ย
อืม
โอ้อร่อย นะ
เออ ดี
เพราะของของที่กินจากที่ญี่ปุ่นตอนนั้นน่ะมันของนำเข้าจากไทย
อร่อย อร่อยซอส
แล้วมันแล้วเหม็นหืน อ่าถามจริงว่าอร่อยซอสใช่ มันอร่อยซอส
ๆกินแบบชายชะกัน
ไปเดี๋ยวทำ quest ภารกิจ
ทำอะไร
ขึ้นภูเขาทองกัน
โน่นทางนู้น
สองคน นี่เราต้องขึ้นไปตรงนี้ครับผม ขึ้นไปภูเขาทอง มีลิฟต์ไหม ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่จุดสูงข้างบนแล้วนะฮะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะ
ห้ามเอ่ยนามพระสงฆ์
ไม่เหนื่อยนะคือคนเดินเยอะมากนะมาไหว้ตรงนี้ครับ โอเค ตอนนี้เราลงแล้วฮะ หลังจากขึ้นไปไหว้ข้างบน คนแน่นมาก แน่นจนหายใจไม่ออกเลยทีเดียวนะฮะ
เกือบตุย
เกือบตุยกันเลยทีเดียวฮะ คนแน่นจริง ทางลงคนไม่แน่นเลยฮะ คนส่วนใหญ่จะว่าชิวๆถ่ายรูปนะฮะ มีเคาะระฆังกลางวานกันไปแล้วก็ตรงนู้นก็จะเห็นมุม วัดพระศรีและวัดพระแก้ววัดพระแก้ว ตอกเส้นสีไพรนี่ตอกสดตรงนี้นวดสดครับ
ตอกเส้นตอกเส้น
นี่ตอกกันสดเลย
ถ่ายคู่ให้กินดีกว่า
ว้าวโอ้ที่งานก็จะมีแบบว่าบริการถ่ายรูปนะเปลี่ยนชุดชุดไทยก็ชุดไทยนะ แล้วก็ถ่ายรูปนี่มีสตูดิโอนี้เลยใครจะถ่ายรูปฮะ มีตัดต่อ Photoshop นี่นั่น โอ้ใครอยากถ่ายรูปก็มาที่นี่ได้เลยครับ งานนี้มี เออเพราะมีเช่าชุดถ่ายรูปนะใครจะเป็นท่านขุนท่านหญิง นี่โอ้กล้องรุ่นไหนเนี่ยถ่ายไม่ออกมาเก่าเลย โอ้โห น้องดิ้นสุดยอดเลย น้องกบดิ้นสุดยอดเลยว่ะ มีไถด้วย เอาละครับผมก็วันนี้ภารกิจของเราก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการเที่ยวงานวัด 500 บาทแต่เกินนะครับ 500 บาท
นิดหน่อยนิดหน่อย
เกินนิดหน่อยเหรอเดี๋ยวเรามาคำนวณดูฮะผมว่าเกิน
นิดหน่อย
500 บาทแน่นอน แล้วก็มีขึ้นไปภูเขาทองข้างบนนะฮะ
ไหว้พระไหว้พระ
ถึงจะขึ้นไม่สุดแต่ก็ขึ้นไปได้ขึ้นไปแล้วนะเพราะสุดไม่ไหว คนมันเยอะเกินไปจนแบบหายใจไม่ออกนะฮะก็เลยเอาแค่ขึ้นไปรองสุดแล้วกันนะ
หายใจไม่ออก
ตอนนี้เหงื่อแตกส้นเลยฮะเที่ยวครั้งแรกเป็นไงครับผมวัดภูเขาทอง
สนุก แต่ร้อนแต่ก็สนุก แล้วก็ของกินอร่อย
อืมใช่ของกินอร่อยเยอะแยะมากมายเลย แต่ถ้าเกิดใครเที่ยวงานวัดบ่อยๆก็จะบอกว่า
ก็งานไว้เหรอพี่
เหมือนทุกที่เลย นะถ้าเกิดมาเที่ยวงานวัดบ่อยๆก็จะเหมือนทุกที่นะครับเอาละครับผมส่วนวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับ เจอกันในโอกาสหน้า วันนี้ bye bye จ้ะ
บายบาย เย้